สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อากาศมันร้อนนะครับเนาะ ทำให้น้ำในบ่อของปลาไหลเกิดเป็นกรดนะครับนะ เมื่อเป็นกรดเราก็ต้องเปลี่ยนนะครับนะ เปลี่ยนแล้วก็ต้องใส่ยาด้วยนะครับนะ ใส่ยาสมานแผลด้วย เพราะว่าปลาไหลมันจะเป็นแผล นี่กำลังเปลี่ยนน้ำปลาไหลนะครับนะ นี่เลี้ยงในกระชังบกในน้ำใสนะครับนะ เลี้ยงปลาไหลน้ำใสด้วยกัน ขออนุญาตวางโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับนะ ขออนุญาตวางโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะครับ น้ำมันหลุดพอดีครับนะ นี่ครับนะ นะครับ มาเลยนะครับนะ นี่นะครับนะ ผมกำลัง สามบ่อนี่คือบ่อพ่อแม่พันธุ์ของเขานะครับนะ บ่อแม่พันธุ์ต้องมีดินให้ด้วยนะ เพราะเขาเข้าก่อหวอดแบบนี้ เขากำลังก่อหวอดแบบนั้นเป็นรูครับนะ เป็นรูตรงเนี้ย รูก่อหวอดแบบนี้ก็ก่อหวอดนะครับนะ เขาจะเข้าขึ้นไปไข่นะครับนะ ขึ้นไปไข่ สำหรับพวกนี้คือลูกปลาไหลนะครับนะ ลูกปลาไหลจะอยู่ตรงนี้นะครับนะ ว่าอากาศมันร้อนมากๆ ก็เลยต้องเปลี่ยนน้ำใหม่นะครับนะ นี่ครับ ปลาไหลได้น้ำใหม่สดชื่น สดชื่นนะครับนะ นี่นะครับ ใต้ผักตงผักตบแบบนี้นะครับนะ ลูกปลาไหลเล็กๆน้อยๆรุ่นนี้นะครับเนาะ เยอะมาก นี่ครับ ได้น้ำใหม่ก็ไปออกับน้ำใหม่นู่นนะครับนะ นี่นะครับ ดูใต้ผักบุ้งผักบุ้งกันก่อนนะครับนะ นี่นะครับ โอ้โห เต็มเลยนะครับนู่น เขย่า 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 อ้าว ตกลงมานู่นนะครับนะ นี่นะครับ คือการเปลี่ยนน้ำปลาไหลครับนะ เอาไปใส่ข้างบนก่อนก็ได้ เดี๋ยวมันจะไหลมาเองเนาะ จะได้ดูว่าปลาไหลเวลาเปลี่ยนน้ำปลาไหลความจริงเนี่ย ถ้าเลี้ยงปลาไหลน้ำใสเนี่ย อย่าใส่น้ำเยอะมากนะครับเนาะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเปลี่ยนน้ำทุกวันยิ่งดีครับเนาะ ใส่แค่พอท่วมหลังปลาไหลก็พอนะครับนะ อันนี้ครับมันร้อนมากเห็นไหมครับเนี่ย ร้อนมากตายเลยครับ มันตายเลยเนี่ย ถ้าปลาไหลตายแบบนี้ครับนะ แสดงว่าเป็นแผลเนี่ย ต้องใส่ยานะครับนะ ต้องใส่ยา ผมจะใช้เกลือนะครับนะ เกลือที่ว่าขายตามร้านค้า เกลือบ้างนะครับเนาะ แล้วก็ถ้าเป็นกรดก็จะใส่น้ำส้มสายชูสักนิดนึงนะครับเนาะ ยี่ห้ออะไรแล้วแต่ที่เป็นทำมาจากสับปะรดนะครับเนาะ นี่นะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับเนาะ นี่นะครับ อึ๊บ อยู่ตรงนี้กันนะครับ ปลาไหลจะมาออตรงผมปล่อยน้ำไว้ตรงนี้ครับ เอาออกมา นู่นนะครับนะ นี่นะครับ ลูกปลาไหลเต็มเลยครับนู่น ลูกปลาไหลครับ กำลังปล่อยน้ำทิ้งไปก่อนครับเนาะ ให้ได้เขาได้น้ำใหม่ครับนะ นี่นะครับนะ ได้น้ำใหม่ ข้างบนเป็นแหนแดงนะครับเนาะ แหนแดง นี่นะครับ ลูกน้ำปลาไหลต้องไล่น้ำเก่าออกก่อนนะครับนะ อึ๊บ ไล่น้ำเก่าออกไปก่อน จะได้เห็นลูกปลาไหลนะครับนะ เอาแหนแดงปิดอีกแล้ว อย่างนี้ครับนะ โยนนะครับ นู่น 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 ไต่ขึ้นไปนู่นนะครับ นู่น นู่น ออตามน้ำใหม่นู่นนะครับนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แต่ต้องใส่ยาหน่อยนะครับนะ เดี๋ยวไล่น้ำเก่าออก นี่คือบ่อเลี้ยงขุนนะครับนะ บ่อเลี้ยงขุนเพื่อเอาโตอย่างเดียวอะ ไม่ให้ไข่นะครับนะ ส่วนบ่อนี้นะครับนะ บ่อนี้คือบ่อพ่อแม่พันธุ์เขานะครับนะ บ่อพ่อแม่พันธุ์เขาเขาจะอยู่ตรงนี้ ต้องมีดินให้เขาด้วยนะครับนะ ปลาไหลต้องมีบ่อพ่อแม่พันธุ์ เพื่อให้เขาขึ้นไข่ครับนะ ขึ้นไข่ นี่ครับ เห็นไหม เขาก่อหวอดแบบนี้ครับเนี่ย โอ้โห สวยงามมากนะครับเนี่ย นี่คือปลาไหลก่อหวอดนะครับ อู้ ตกใจ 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 อะไรอะ โอ้ ตกใจ โอ้ย ขวัญเอ้ย ขวัญมา อยู่ไหนอะไรอะเมื่อกี้เนี่ย ตกใจครับนะ โอ้ ตกใจหมดเลย นึกว่าอะไรนี่ โอ้ ปลาไหลครับนะ ปลาไหลใหญ่เลยครับนะ ตกใจหมดเลยผม นู่นๆ ไปนู่นนะครับ นู่น นู่นนะครับ ไปนู่นนะครับ นู่น ตกใจ นึกว่าอะไรมาลูบกับเท้านี่ครับ เขาเข้าก่อหวอดแบบนี้ครับนะ ทุกตัวขึ้นไข่หมดแล้วนะครับนะ นี่นะครับ นี่ครับ ที่รับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือเข้าอยู่ในหวอดของเขานะครับนะ นี่คือปลาไหลเข้าหวอด เข้าหวอดก็คือการเข้าไปไข่ครับ อย่างนี้ครับ นี่รูแบบเนี้ย ที่เซียนปลาไหลเขาจะรู้กันดีครับนะ เพราะแบบนี้ถ้าเขาไข่มาเขาจะหวงไข่มาก หย่อนอะไรลงไปกินหมดนะครับนะ กินหมดในพวกปลาไส้ดงไส้เดือนเขียดเขิด กินทั้งนั้นนะครับนะ พวกเนี้ย หวงถิ่นนี่นะครับ เข้าก่อหวอดเห็นไหมครับเนี่ย นี่รูหวอดปลาไหลครับ ลงไปข้างล่างนู่นครับ หลายรูครับ นี่นะครับ ใช่ทั้งนั้นนะครับเนี่ย ตรงนี้ครับนะ ตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่เขาเรียกว่าปลาไหลก่อหวอดนี่ครับนะ เนี่ยลอยเข้าลอยออกอย่างนี้ครับนะ นี่ครับคือเลี้ยงเอาไข่ปลาไหลครับนะ แล้วสักพักหนึ่งเขาไข่วัน 28 วันถึง 30 วันดีกว่าครับนะ ลูกเล็กๆ เด็กแดงก็จะไต่ออกมา อันนี้ก็บ่อหนึ่งเหมือนกันครับนะ กำลังล้างเหมือนกัน นี่นะครับ อีกบ่อหนึ่งตรงนี้ อึ๊บ มาดูก่อน เอา นี่ครับลูกปลาไหล นี่นะครับ ลูกปลาไหล ท้องเดียวกันกับแม่นะครับนะ นู่นนะครับ เอานะครับนะ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ